สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิมิตาเมธาพิทักษ์วงศ์ม.5/3 เลขที่ 8 ค่ะ วันนี้จะมา
สอนเมทริกซ์
6 ข้อค่ะ โอเคนะคะ ข้อ 1 กำหนดให้ A matrix 2 0 0 -1 และ matrix A B C D ถ้า A บวก B บวก C บวก D จะมีค่าเท่าไหร่ค่ะ โอเคค่ะ อย่างแรกก็คือ เราจะเอา A นะคะ บวก B เท่ากับ AB ค่ะ แล้วเราก็ลอกแมทริกซ์ที่เขากำหนดให้ก็คือ A กับ B นะคะ แล้วก็เราเขียนเท่ากับ AB ก็คือเราจะเอา2แมทริกซ์นี้เขียนลงมาข้างล่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเอา 2 เนี่ยบวกกับ A แล้วก็จะได้ 2A นะคะ เราเขียนเป็นสมการแล้วเราก็จะหาค่าของสมการก็คือเอาเนี่ย 2 ก็จะอยู่ข้างนี้ ต่อไปก็จะเป็น b นะคะ b เท่ากับ 2b นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้ b เท่ากับ 0 c เท่ากับลบ c ค่ะ ก็จะได้ 2c เท่ากับ 0 c ก็เท่ากับ 0 อันนี้ก็จะเป็น d ก็คือลบ 1 บวกกับ d เท่ากับลบ d ค่ะ ก็จะเป็น 2d นะ แล้วเอา 1 ย้ายมา ก็จะกลายเป็นบวก d เท่ากับ 1 ส่วน 2 ดังนั้นเนี่ย เขาถามว่า a บวก b บวก c บวก d นะ ก็คือจะได้เท่ากับ a เนี่ยก็คือ 2 ที่ได้มาจากตรงนี้ b ก็คือ 0 c ก็คือ 0 ส่วน d ก็คือ 1 ส่วน 2 นะ แล้วเราก็คือเราจะได้ 2 ส่วน 2 1ส่วน2แล้วก็เอา 2 คูณกับ 2 ได้ 4 4 แล้วก็จะบวกอีก 1 ก็จะเป็น 5 นะคะ ก็จะเป็น 5 ส่วน 2 เนี่ย แล้วพอหารเสร็จอะก็จะได้คำตอบก็คือ 2 ส่วน 5 นั่นเองค่ะ โอเค ข้อถัดไปนะคะ ข้อ 2 ก็คือกำหนดให้ A เนี่ยค่ะ แมทริกซ์ A 4 2B ถ้า A ยกกำลัง2ลบ 4A ลบ 5 เอกลักษณ์เท่ากับ 0 แล้ว A กับ B เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ โอเคนะคะ เราก็จะเขียนแมทริกซ์ A 2 รอบเพราะว่า A เป็นยกกำลัง2เสร็จแล้วก็จะเอามาลบกับ 4A ก็คือเราจะเขียน 4 ตรงนี้ แล้วก็เป็นแมทริกซ์ของ A ลบอีก 5 เอกลักษณ์ คือเอกลักษณ์ก็คือ 1 0 1 0 1 0 ไปเรื่อยๆนะคะ เท่ากับ 0 โอเค เราก็จะมาเอาอันเนี้ยมาคูณกันนะคะ แล้วมันก็จะได้ n ยกกำลัง2นะคะ บวกกับ 8 ด้านนี้ก็จะได้ 4a บวก 4b 2a บวก 2b 8 บวก 4b นั่นเองค่ะ อันดับถัดมาก็จะเป็นการเอา 4 เนี่ยคูณเข้าไปในแมทริกซ์ของ A ก็จะได้ 4a นะคะ 16 8 4b แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ 5 ก็คูณเข้าไปในแมทริกซ์ของเอกลักษณ์ ก็จะเป็น 5 0 0 5 เท่ากับ 0 แล้วเราก็จะเอามาหาสมการ เป็น a ยกกำลัง2บวก8ลบ42ลบ5เท่ากับ 0 แล้วเราก็จะ หาค่าของมัน โดยจะเป็น 2a ลบ 4a นะคะ บวกกับ 3 เท่ากับ 0 แล้ว 3 เนี่ย เราต้องเอามาคูณก็คือ 3 1 3 ใช่ไหมคะ ถึงจะได้ตัวกลางอันนี้ ก็คือจะแบ่งเป็น 2 วงเล็บใหญ่ๆ ก็จะเป็น a ทั้งสองด้านเหมือนกัน เวลาเอา3 กับ 1 ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทำให้ได้เป็นลบ4ก็คือ ลบ3กับลบ1ก็จะเขียนลงไปค่ะ ต่อไปเราก็จะเขียน 4a บวก 4b ลบ16 เท่ากับ 0 a บวก b ลบ4 เท่ากับ 0 ซึ่ง a บวก b เนี่ย 4 ก็ย้ายไป ก็จะกลายเป็นบวก ถ้า a เท่ากับ 3 นะ ก็จะได้ a บวก b เท่ากับ 4 b เนี่ยก็จะเข้ากับ 1 ดังนั้น a เท่ากับ 3 b เท่ากับ 1 หรือว่า a เนี่ยเท่ากับ 1 b เท่ากับ 3 นี่คือคำตอบค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 3 นะคะ โจทย์ก็จะบอกว่า AB เนี่ยแทนเมทริกซ์นะคะ และ x y เนี่ย เป็นจำนวนจริง ซึ่งทำให้ det ของ A เนี่ยก็คือ x y 2 3 เท่ากับ 10 det b ก็คือ x ลบ3 y ลบ5 เท่ากับลบ7แล้วเขาให้หา x บวก y เนี่ยมีค่ากับเท่าไหร่ ก็จะเป็น เราก็ต้องหา det ของ det A กับ det B โดยการคูณไขว้สลับกัน อย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราจะหาข้างบนก่อนนะก็คือ อันนี้คูณกันก็จะได้ 3x เพราะว่าเอา 3 กับ x เนี่ยมาคูณกันใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น 2y แต่ว่ามัน อยู่ข้างบนน่ะมันจะติดเป็นกลายเป็นติดลบก็คือลบ 2y เท่ากับตัวอันนี้ค่ะ ก็คือ 10 ก็จะได้อันที่ 1 ส่วนอันที่ 2 ก็คือลบ 5x อันนี้จะเป็นลบใช่ไหม แต่เรากลับด้านก็จะกลายเป็นบวก เป็นบวก 3y เท่ากับลบ7ก็คือสมการที่2เสร็จแล้วนะคะก็คือเอา 3 เนี่ย คูณกับสมการที่ 1 มันก็จะได้ 9x ลบ 6y เท่ากับ 30 ก็จะได้สมการที่ 3 แล้วก็เอา 2 เนี่ย คูณกับ สมการที่ 2 ก็จะได้ลบ 10x บวกกับ 6y เท่ากับ 14 โอเค จะเขียนถัดไปก็คือลบ x เนี่ยเท่ากับ 44 x เนี่ยเท่ากับลบ 44 เพราะว่า x จะติดลบไม่ได้ แล้วก็จะแทนค่า x เนี่ย ลงไปใน สมการที่ 1 ก็คือ 3 กับลบ 44 ลบ 2y เท่ากับ 10 ก็คือจะได้ลบ 132 ลบ 10 เท่ากับ 2y ลบ 142 ส่วน 2 เท่ากับ y เพราะว่าเราเอา 2 อะ เอามา หาร แล้วเราก็จะตัดก็คือ 2 1 2 ใช่ไหม 2 74 2 1 2 มันก็จะได้ลบ 71 y เนี่ยดังนั้นนะคะ ดังนั้น x บวก y เท่ากับลบ 44 ลบ 71 เท่ากับลบ 115 ก็คือคำตอบค่ะ กำหนดให้ A เมทริกซ์ 3 7 2 5 แล้วก็ เอกลักษณ์ 1 0 0 1 เป็นสเกลาร์ถ้า C เนี่ย เท่ากับ A inverse ลบ x เอกลักษณ์ และ det C เท่ากับ 0 แล้ว x มีค่าเท่าไหร่ การหาก็คือ A inverse นะ เท่ากับ 1 ส่วน BD ลบ DC อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เขาให้มา ถ้าเราจำได้เราก็ไม่ต้องท่องสูตรนี้ก็ได้ แล้วก็เขียนตามนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะคะก็คือ C เนี่ย เท่ากับ A inverse ลบ x เอกลักษณ์ 1 นะคะ 15 ลบกับ 14 คือ 15 เนี่ยก็คือมาจาก 3 คูณ 5 เนี่ยได้ 15 ส่วน 7 กับ 2 นะคะ ก็คือ 7 2 14 ก็จะได้อันนี้ คูณกับแมทริกซ์ 5 ลบ 7 ลบ 2 แล้วก็ 3 ลบกับ x 1 0 0 1 ซึ่ง 15 ลบ 4 ก็คือได้ 1 ใช่ไหม แล้วก็ต้องไม่ต้องเขียน ก็จะเขียนอันนี้เลย ในการเขียนลงมาได้เลย x เนี่ยก็จะคูณเข้าไปในแมทริกซ์เอกลักษณ์ ก็จะได้เป็น x 0 0 x เราก็จะได้ 5 ลบ x ลบ 7 ลบ 2 แล้วก็ 3 ลบ x ซึ่งเขาให้หา c ใช่ไหมคะ c เท่ากับ 0 ก็คือเราจะหาเป็น 5 ลบ x ลบ 7 2 3 ลบ x ก็คือเลขที่เราหาได้จากอันนี้ ซึ่งเราก็จะเอามาคูณไขว้อย่างนี้ ก็จะได้ 5 ลบ x คูณกับ 3 ลบ x ลบกับ 14 เท่ากับ 0 15 เนี่ย ลบ 5x ลบ 3x บวกกับ x ยกกำลัง 2 ลบ 14 เท่ากับ 0 แล้วเราก็เอา ตัวที่มันเหมือนกันนะคะ ก็คือเนี่ย อันเนี้ยมันอยู่ตัวเดียวก็คือจะเป็น a กำลังสอง 5x ลบกับ 3x อ่ะ ก็จะได้ลบ 8x 15 ลบกับ 14 ก็จะได้ บวก 1 เท่ากับ 0 แล้วก็สูตรก็คือ x ลบ b บวกลบ รูท b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a แล้วเราก็เอาค่าที่เราได้เนี่ย มาทำเป็นโจทย์ข้อนี้ ก็จะเป็นลบ ลบ 8 บวกลบ รูท 8ยกกำลังสองลบ 4 ส่วน 2 แล้วก็หาต่อก็คือเป็น 8 ส่วน 2 บวกลบ รูท 60 ส่วน 2 ก็คือ 2 ก็เอามาตัด มันก็เป็น 4 มันก็จะได้ 4 บวกลบ 2 รูทกับ 15 ส่วน 2 แล้วเราเอา 2 มาตัดกัน ก็จะได้เท่ากับ 4 บวกลบ รูท 15 ก็จะได้คำตอบค่ะ โอเค ข้อ 5 นะคะ โจทย์ก็คือกำหนดให้ A matrix 1 2 A 3 กับ B ลบ 1 1 2 1 และ C เท่ากับ 2 AB inverse บวก B inverse ค่าของ A ที่ทำให้ det C เท่ากับ 1 โอเค แล้วก็เอาโจทย์ลงมาก็คือเป็น C เท่ากับ 2 A B inverse บวกกับ B inverse และในเนี้ยคือเราต้องเอา B ออก ก็จะเป็น 2A เนี่ย บวกกับ เอกลักษณ์ B inverse ซึ่ง det C เนี่ย det ของ 2A บวก เอกลักษณ์ บวก B inverse เท่ากับ det ของ 2A บวก เอกลักษณ์ det ของ B inverse det 2a บวกเอกลักษณ์ ก็คือจะมาคูณกับ 1 ส่วน det b ก็เราก็ต้องมาหา 2a บวกเอกลักษณ์ได้เท่ากับ 2 แล้วก็เอาเมทริกซ์ของ A มานะคะ ก็คือ 2 เมทริกซ์ 1 2a 3 บวกกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือ 1 0 0 1 ก็จะได้เท่ากับ 2 เนี่ยก็จะคูณเข้าไปก็คือจะเป็น 2 4 2a 6 บวกกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ มันก็จะได้เมทริกซ์ 3 4 2a 7 ซึ่ง det 2a บวกกับเอกลักษณ์จะได้เท่ากับ 21 ลบ 8a 1 คูณกับ 1 ส่วนลบ 3 ซึ่งเราก็จะมาหา det b เท่ากับ 1 1 2 1 ก็คือ det b อันนี้ ก็คือเราจะได้ลบ 1 เนี่ย ก็จะคูณกันได้ลบ 1 อันนี้ก็คูณกันได้ 2 ก็จะเป็นลบ 2 เท่ากับลบ 3 จาก det c เนี่ย เท่ากับ 1 ก็คือโจทย์ที่เราให้มา เรามาแทนค่าในสมการที่ 1 1 เนี่ย อันนี้นะคะ สมการที่ 1 ก็คือเป็น 1 21 ลบ 8a ส่วนเนี่ย 1 ส่วนลบ 3 ซึ่งมันก็จะได้ลบ 3 เท่ากับ 2 ลบ 8a 21 ลบ 8a แล้วพอย้ายข้างมาก็จะได้ลบ 24 ส่วนกับลบ 8a A นะคะ จะได้เท่ากับลบ8ส่วนลบ24แล้วก็มาตัด กันก็จะได้3 A เนี่ยก็จะได้เท่ากับ3นี่คือคำตอบค่ะ ข้อต่อไปคือข้อ 6 กำหนดระบบสมการนะคะ x y ลบ2 3เท่ากับ3 x 3 y 0.5 เท่ากับ7ส่วนก็คือถามว่า x ลบ y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยการเราจะหาข้อมูลก็คือเนี่ยเอามาคูณกันทั้งสองอัน มันก็จะได้ 3x บวก y เท่ากับ 3 ก็คือสมการที่ 1 อันต่อไปก็คือ 0.5x ลบ 3y เท่ากับ 7 ก็คือสมการที่ 2 โดยการเอา 3 เนี่ย คูณเข้าไปในสมการที่ 1 มันก็จะได้ 9x บวกกับ 6y นะคะ เท่ากับ 6 ก็เป็นสมการที่ 3 แล้วก็เอา 2 เนี่ย คูณเข้าไปในสมการที่ 2 มันก็จะได้ x ลบ 6y เท่ากับ 14 ก็จะเป็นสมการที่ 4 เอา 3 กับ 4 เนี่ยมาบวกกัน ก็คือ 10 นะคะ x เท่ากับ 23 x ก็จะเท่ากับ 23 ส่วนกับ 10 x เนี่ยก็จะเท่ากับ 2.3 โอเคนะคะ ต่อไปก็คือจะไปแทนค่า x เนี่ย ลงในสมการที่ 4 ก็จะเป็น 23 ลบ 10 ลบ 6y เท่ากับ 14 23 ส่วน 10 นะ แล้วเราเอา 14 เนี่ย สลับกัน แล้วก็ 6 เนี่ย ก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง 14 เนี่ย ก็จะกลายเป็นลบ 14 เท่ากับ 6y อันนี้จะเปลี่ยนเป็นไม่ติดลบแทน ก็คือเป็น 23 ลบ 14 ส่วนด้วย 10.6 เท่ากับ y นะ ลบ
จุด
1.95 เท่ากับ y ดังนั้น x เนี่ยกับ
ลบ
y ก็คือ 2คูณ3ลบกับลบ1 คูณกับ
จุด
9 5มันก็จะได้ 4 จุด
25
โอเคจบกันแล้วนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อ ขอบคุณนะคะที่รับฟังถึงขนาดนี้